ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เปลี่ยนตัว คุณหนูเจ้าข้าบ่าวไร้ความสามารถหลันซินเข้าไปในเรือนคุณหนูสามแล้วมิได้ออกมาอีกเลยหรือนางไปทำให้คุณหนูสามมิชอบใจจึงถูกกักตัวไว้ที่นั่นเจ้ากะ หลันซินกลายเป็นหมิงซิน นางฝึกลอกเลียนแบบท่าทางในชีวิตประจำวันของหมิงซินแม้กระทั่งน้ำเสียงล้วนมิมีความแตกต่าง โชคดีที่นางเคยฝึกวิชาเลียนเสียงมาก่อนเข้าจวนโหมิฉะนั้นนางคงมิโดนหลี่ซื่อเลือกให้มาทำงานนี้ เมื่อได้ฟังคำของหลันซินใบหน้าของอันหลิงเกอก็เคร่งขรึมทันทีน้องหญิงสามมิกล่าวอันใดสักคำก็กักตัวสาวใช้ในเรือนของข้าช่างล้ำเส้นเกินไปแล้ว หลันซินมีใบหน้าลังเลเล็กน้อยแล้วกล่าวเสริมหรือพวกเราจักไปที่เรือนคุณหนูสามเพื่อถามให้รู้เรื่องดีหรือไม่เจ้าคะ เดิมทีบ่าวในจวนโหถูกดูแลและควบคุมโดยเจ้าของเรือนหลันซินไปเรือนของอันหลิงอีแต่ยังมิกลับมาแน่นอนว่าหลันซินต้องถูกกักตัวไว้แล้ว อันหลิงเกอกำลังจักไปเรือนอันหลิงอีแต่มีสาวใช้เข้ามารายงานอย่างรีบร้อนเรือนคุณหนูใหญ่สาวใช้เรือนคุณหนูสามมาขอพบท่านเจ้ากะ เมื่อได้ฟังหลันซินก็หัวเราะเยาะอยู่ภายในใจในแววตาของนางแฝงไปด้วยความเยาะเย้ยคุณหนูกำลังจักไปที่เรือนคุณหนูสามแต่พวกนางก็มาพอดีเลยเจ้าค่ะ ท่าทีและคำกล่าวของหลันซินช่างเหมือนกับหมิงซินยิ่งนัก หลายวันมานี่หลันซินพยายามสังเกตพฤติกรรมของหมิงซินเพื่อเลียนแบบนิสัยยามอยู่ข้างกายอันหลิงเกอรวมไปถึงงานปกติที่ต้องทำให้อันหลิงเกอมีงานส่วนไหนบ้างนิสัยการพูดจาเป็นเยี่ยงไรสิ่งเหล่านี้นางศึกษาจนเข้าใจดีแล้วจึงกำจัดหมิงซินตัวจริงออกไป แต่น่าสงสารหมิงซินผู้นั้นที่คิดว่าตนฉลาดตอนนี้ได้กลายเป็นผีเฝ้าทะเลสาบไปแล้ว ในตอนนี้แววตาของหลันซินแฝงไปด้วยความเยาะเย้ยด้านหนึ่งเลียนแบบหมิงซินอีกด้านหนึ่งรู้สึกดูถูกหมิงซิน เมื่อได้ฟังคำรายงานแววตาของอันหลิงเกอเปลี่ยนไปเล็กน้อยท้ายที่สุดก็ให้คนไปนำตัวสาวใช้ของอันหลิงอีเข้ามาในเรือน คานว่าคุณหนูใหญ่เจ้าค่ะ ผู้มาเป็นสาวใช้ขั้นหนึ่งที่คอยอยู่ข้างกายอันหลิงอีเมื่อเดือนก่อนเพิ่งถูกยกตำแหน่งขึ้นจากสาวใช้ขั้นสองมาแทนตำแหน่งว่างของไปวี่หรือชูอยู่นั่นเอง นางคำนับอันหลิงเกออย่างเคารพและให้เกียรติแล้วเอ่ยออกมาหลายวันก่อนบ่าวเห็นสาวใช้ในเรือนของคุณหนูใหญ่ถกเถียงกับท่านวันนี้นางยังแอบเข้ามาที่เรือนของคุณหนูสามด้วยท่าทางลับๆล่อๆอีกด้วยเจ้าค่ะมิรู้ว่านางได้ทำอันใดไปบ้างน่าเสียดายที่สาวใช้ผู้นั้นปิดหน้าไว้ทำให้มองโฉมหน้ามิออกคุณหนูสามยังคิดว่าเป็นโจรจึงสั่งคนทุบตีนางจนตายภายหลังถึงได้ทราบว่านางเป็นสาวใช้ของคุณหนูใหญ่ดังนั้นคุณหนูสามจึงสั่งให้บ่าวมาขอโทษคุณหนูใหญ่เจ้ากะ อันหลิงเกอขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำกล่าวเยี่ยงนั้นว่ากันว่าบ่าวมีนิสัยตามเจ้านายแต่บ่าวผู้นี้มิได้หลอกง่ายเช่นอันหลิงอีเพียงฟังคำกล่าวมิกี่คำก็รู้ว่ามิธรรมดา ในคำกล่าวของสาวใช้ผู้นี้บอกว่าคนของอันหลิงอีทุบตีสาวใช้ของนางจนตายอีกด้านก็ตำหนิสาวใช้เรือนฉีอู่ว่าทำตัวน่าสงสัยจนนำไปสู่ความตายเองมิแน่ว่าเรื่องนี้อาจเป็นเพราะนางดูแลคนอย่างละหลวมจึงส่งผลให้เกิดเรื่องขึ้น หากพูดให้ร้ายแรงกว่านี้ก็เหมือนกับสาวใช้กำลังบอกว่านางเป็นผู้ส่งคนไปที่เรือนอันหลิงอีโดยมีแผนการบางอาย่าง ทว่าคุณหนูสามรู้ทันจึงให้คนตีสาวใช้ของนางจนตายหลังจากตีเสร็จถึงได้ยอมรับผิดและส่งคนมาขอโทษ เพียงมิกี่คำของสาวใช้ผู้นี้ก็สามารถกล่าวหานางว่ามีความผิดทั้งยังแสดงให้เห็นว่าอันหลิงอีรู้จักกาลเทศะสาวใช้ที่เฉลียวฉลาดเยี่ยงนี้ถูกนำมาเป็นบ่าวข้างกายอันหลิงอีช่างน่าเสียดายยิ่งนัก ความหมายของสาวใช้ผู้นี้แสดงไว้อย่างชัดเจนว่าได้ตีสาวใช้จากเรือนชีอูจนตายไปแล้วภายนอกมาแสดงความขอโทษอย่างจริงใจทำให้นางมิอาจจัดการกับเรื่องนี้ได้ เพียงแค่สาวใช้ขั้นสองผู้หนึ่งในเรือนนี้มีมากจนมิขาดแคลนหากนางปะทะกับอันหลิงอีเพียงเพราะสาวใช้เพียงผู้เดียวฮูหยินผู้เฒ่าจำต้องตำหนินางว่ามิรู้จักใจกว้างอย่างแน่นอน เมื่อคิดได้เยี่ยงนั้นอันหลิงเกอก็เผยรอยยิ้มเย็นชาออกมาแต่แววตาเรียบนิ่งถ้าเยี่ยงนั้นข้าต้องขอบคุณน้องหญิงสามที่ช่วยข้าจัดการคนใช่หรือไม่ มิกล้าเจ้ากะคุณหนูของบ่าวทำตามกฎมาโดยตลอดครั้งนี้เกิดความเข้าใจผิดขึ้นจึงเกิดเรื่องเยี่ยงนี้บ่าวมาเพราะได้รับมอบหมายจากคุณหนูสามให้มาขอโทษคุณหนูใหญ่เจ้าค่ะสาวใช้ยังคงยิ้มมิว่าถูกอันหลิงเกอจ้องด้วยสายตาเย็นชาเพียงใดนางก็ทำราวกับมองมิเห็น อันหลิงเกอรู้สึกโกรธแต่มิรู้จักระบายอารมณ์เยี่ยงไรเป็นเหตุให้ใบหน้าของนางเปลี่ยนไปเล็กน้อย หลังจากนั้นครู่หนึ่งจึงกล่าวออกมาว่าช่างเถิดสาวใช้ผู้นั้นเดิมทีก็มิได้ซื่อสัตย์กับข้าในเมื่อน้องหญิงสามจัดการไปแล้วก็ให้คนฝังศพนางเถิด ที่แท้คุณหนูใหญ่ก็มิได้เห็นนางอยู่ในสายตาจริงๆหลันซินคิดอยู่ในใจจากนั้นมือก็กำเข้าหากันแน่นแววตาแฝงไปด้วยความโกรธแค้น เดิมทีนางทำงานให้คุณหนูใหญ่ด้วยใจแต่คุณหนูใหญ่มิเคยเห็นค่าของนางแม้แต่น้อย โชคดีที่ฮูหยินรองพบนางแล้วเห็นความสำคัญมิฉะนั้นจักมีวันใดที่นางได้เชิดหน้าอย่างสง่าผ่าเผยอนาคตสามารถแต่งงานกับพ่อบ้านกลายเป็นนายหญิงที่ร่ำรวยได้ แม้หลันซินคิดเช่นนี้แต่กล่าวออกมาอีกอย่างคุณหนูเจ้าค่ะหลันซินผู้นั้นทำผิดท่านกลับปล่อยนางไปโดยง่ายถึงตอนนี้ยังให้คนฝังศพนางอีกท่านใจอ่อนเกินไปแล้วอาจโดนผู้อื่นรังแกได้นะเจ้าคะ น้ำเสียงที่กล่าวออกมาของหลันซินช่างเหมือนหมิงซินยิ่งนักอันหลิงเกอมิได้สงสัยอันใดเลยสาวใช้ผู้นั้นตายไปแล้วถือว่าเรื่องนี้ได้ผ่านไปแล้วเช่นกัน หลังจากนั้นอันหลิงเกอก็ถอนหายใจยาวออกมาแล้วมองไปยังสาวใช้ของอันหลิงอีเจ้ากลับไปบอกน้องหญิงสามว่าให้นางส่งคนฝังศพสาวใช้ผู้นั้นให้ดีเรื่องนี้ก็ถือว่าแล้วไปเถิด สาวใช้ตอบรับอย่างให้เกียรติจากนั้นก็เดินออกไป ในเมื่อนางหันหลังจากไปแล้วจึงมองมิเห็นแววตาดำมืดของอันหลิงเกอเพราะแววตานั้นถูกขนตายาวบดบังจึงมิมีผู้ใดทันสังเกต ปี้จูบ่นหลังจากที่สาวใช้นางนั้นจากไปได้มินานสาวใช้ของคุณหนูสามวาจาช่างไร้กาจยิ่งนัก ทำให้บ่าวมิรู้ควรเริ่มกล่าวจากตรงไหนทีเดียวคำดีคำร้ายล้วนถูกนางแย่งพูดไปจนหมดแล้วเจ้าค่ะ อันหลิงเกอยกมือขึ้นนวดระหว่างคิ้วด้วยความเหนื่อยล้าปี้จูที่ยืนบ่นอยู่ข้างกายจึงรีบนำหมอนอิงสีน้ำเงินขาวลายดอกโบตั๋นมาไว้ด้านหลังให้นั่งพิงแล้วรินน้ำชาร้อนให้จากนั้นปี้จูก็หันไปทางหมิงซินปกติเจ้าฝีปากเก่งที่สุดเหตุใดวันนี้จึงกล่าวเอาชนะคนของคุณหนูสามมิได้คงมิใช่เพราะถูกผู้อื่นเปลี่ยนตัวไปแล้วหรอกนะ เดิมทีปี้จูแค่พูดเล่นมิได้มีใจกล่าวโทษหมิงซินแต่อย่างใดแต่คำว่าเปลี่ยนตัวกลับทำให้หัวใจของคนฟังเต้นแรงขึ้นมาทันทีในดวงตามีความหวาดกลัวฉายชัด เจ้าพูดบ้าอันใดสาวใช้ของคุณหนูสามฝีปากเก่งกล้าจริงข้าคงทะเลาะกับนางมิได้เช่นนั้นจักเอาหน้าของคุณหนูใหญ่ไปไว้ที่ใด หลันซินพยายามสงบใจน้ำเสียงเรียบนิ่งจนแทบจับสังเกตมิได้ อันหลิงเกอเห็นพวกนางกำลังโต้เถียงกันจึงโบกมือให้พวกนางถอยออกไปช่างเถิดแค่สาวใช้ที่หักหลังเจ้านายเพียงผู้เดียวโดนน้องหญิงสามตีตายก็แล้วไปสิพวกเจ้าจักได้มิต้องระแวงนางด้วยนี่ก็ค่ำแล้วพวกเจ้าออกไปเถิด
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ